ครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ อันนี้ก็คือลุงคะนะครับ ช่างเบอร์หนึ่งครับ อันดับต้นๆของลำพูนนะครับ แห่งหมู่บ้านต้นปันนะครับตำบลหนองหนาม อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้คือจะทำการชุบมีดนะครับนี่ครับ ชุบมีดให้ดูเลยนะครับมีสามเล่ม สามเล่มนะครับ เป็นมีดเหล็กแหนบที่เป็นมีดเก่าที่เอามาเคนเนาะครับ
เอามาซ่อม
เอามาซ่อมแซมนะครับ ตัวนี้หลังจาก
มีดเก่าเอามาทำใหม่
ที่ว่า ปัดทำคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สักพักนะครับ ก็อันนี้เป็นรางนะครับ รางน้ำนะครับ ครับคลิปนี้ก็ยาวประมาณอาจจะไม่ถึง15นาที หรืออาจจะประมาณ15นาทีครับ ก็ดูไปนะครับ ตัวนี้เป็นรางน้ำนะครับ กับรางน้ำนะครับ สำหรับชุบนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เป็นครีมนะครับ เป็นครีมนะครับ เป็นครีมคีบนะครับ
ที่
อันนี้ เตาครับ สำหรับเอามีดที่จะทำการ ชุบครับ เอาใส่เข้าไปในรางเตานี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็รอให้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ที่แล้ว ลุงคะหรือช่างคะก็ จะทำให้ดูนะครับ ว่ามันชุบยังไงนะครับ นี่ครับ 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 อันนี้เป็นเตาตีเหล็กของลุงคะนะครับ ช่างมีดของบ้านต้นปันนะครับ หรือยี่ห้อสามห่วงครับ ที่โด่งดังในลำพูนนะครับ นี่ครับ ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนทำการชุบนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ สืบสานตำนานคนยองลำพูนของโลกนะครับ การตีมีดสามห่วงบ้านต้นปันนะครับ มีดสามห่วงบ้านต้นปันเป็นมรดกสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ นี่เลยนะครับ เบอร์โทรลุงคะนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูแกชุบมีดนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวรอได้ที่นะครับ อันนี้มาดูกันจ่าๆนะครับ ไม่เคยบอกใครครับเคล็ดลับนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันทั่วโลกครับ นี่ฐานไม้อะไรครับ
นี่เป็นหลัก
ไม้ลัง
ถึง
ไม้ตึง ตึง ไม้หยังไม้ตึงเนาะ
ผสมไม่ให้
ผสมไม้ป่าทั่วไป ไม้ลำไยดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเนาะ ความร้อนไม่ถึงเนาะ
เอามาผสมนี้
เขาบอกว่าไม้ลำไยนี่ความร้อนไม่ถึงนะครับ
สาม อย่างเท่านั้นคือไม่เหี่ยว
ครับ สามอย่างคือไม้เหียง ไม้ตึง ไม้รักครับเป็นไม้โบราณนะครับผสมกันนะครับ เขาเรียกว่าไม้สำหรับชุบมีดครับจะว่าอย่างนี้นะครับ เตรียมมีดแล้วครับ ตัวนี้เอาใส่เพราะอะไร
อุ่นน้ำให้มันลาด
อ๋อ
โอ้มีสลาด
ลุงข้าบอกว่าเอาเหล็กที่อยู่ด้านในนะครับตะกี้เอาใส่เข้าไปในน้ำเพื่อให้อุ่นน้ำตัวนี้ให้มันมีอุณหภูมิที่เป็นน้ำอุ่นครับถ้ามันเย็นเกินไปจะทำให
ให้อุ่น มันจะลาด้แตก
มีดร้าวเนาะทำให้มีดร้าวนะครับนี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ที่ไม่เคยบอกใครนะครับนี่ครับจะบอกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ตัวนี้นี่ครับ อันนี้เป็นเหล็ก แหนบ
เล็กกับก้าเล็ก
เหล็กกล้า
กับก้าเล็ก
อ๋อนี่ครับตัวนี้
เล็กเล็กอย่างว่า
เหล็กอะไร
เล็กแผ่น
เหล็กแผ่นเหล็กหนา
เล็กหนาเอาความเหนียวของมัน
เอาความเหนียวไม่ให้มันโดนน้ำแล้วแตกลั่นนะครับ อุ่นให้ร้อนนะครับตัวนี้นี่ครับเหล็กตัวนี้จะร้อนนะครับเอาใส่ไปในน้ำนะครับ ทำให้อุณหภูมิน้ำนี่เป็นอุณหภูมิน้ำที่อุ่นนะครับ ทีนี้ก็จะใส่มีดนะครับ ถ้าน้ำเย็นนี่มันจะลั่นได้แค่ว่าอย่างนี้ครับลั่นแตกร้าวนะครับทีนี้
มีผมว่า
บินบ้างครับ อาจจะหักได้คมร้าวได้นะครับ ทีนี้ก็ เอาด้านคมมีดครับ ให้มันเข้าไปในด้านในนะครับ ให้คมมันแดงครับ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะครับที่จะให้ดูกันนะครับทั้งหมดชุบ3เล่มนะครับ ให้ดูกันจะ3เล่มนะครับ ที่ลากไปลากมานี่ให้คมมีดเสมอนะครับ
ให้มันแดงเสมอ
ให้มันแดงเสมอนะครับ
แดงเสมอ
ถ้าไม่ลากเดี๋ยวคมไม่สวยครับ
ลูกมันสวย
ชุบไม่สวยครับ นี่คือวิธีลากคม ความร้อนจะอยู่ด้านกลางของเตานะครับตัวนี้ เป็นเตาเสาโบราณใช้มอเตอร์ครับ ทีนี้นี่ครับคมแดงนะครับตัวนี้ ชุบให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ ครับ ลงไป ไปทีนะครับ นี่ครับ เห็นคมชุบหรือยังครับนะครับคมชุบ นะครับออกขาวๆนะครับ นี่คือกล้าแล้วนะครับ ให้ออกสียางบอลเนาะ
เรื่องบอลเหลือง
เหลืองยางบอลนะครับ
เหลืองบอล
ให้ออกเหลืองนิดๆนะครับ
เหลืองนิด
ถ้าขาวเกินไปนี่ล้าวได้นะครับ ให้มันออก
จะบินจะบินก็ได้
สบินบินได้ครับ พอได้ที่แล้วก็ชุบคมต่อนะครับ นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะลุงน้องเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่ครับนี่ครับได้ไปหนึ่งเล่มแล้วครับตรงนี้ เรียบร้อยหนึ่งเล่มครับ
ดูเกมแล้วบ้อง
เล่มที่สองนะครับ ครับหลังจากเรียบร้อยได้ที่พอมันเริ่มร้อนครับ จุ่มน้ำให้เย็นครับ อันนี้ก็จบไปหนึ่งเล่มนะครับต่อไปเล่มที่สองนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูสามเล่มนะครับรอบนี้
ดึงไปดึงมาแล้วเฮ้ยเขามันเสมอกัน เขาสู้เขาเสมอกัน
ครับ ดึงแกบอกว่าดึงคมให้มันแดง แดงเสมอครับทั่วเล่มครับ คมมันออกมาจะได้สวยเหมือนเล่มที่ผ่านมาอย่างนี้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขาวนะครับ ขาวแต่ไม่ถึงกับขาวจัดเป็นขาวออกเหลืองๆครับ ครับ คมของมันนี่ประมาณ1 เซนนะครับนี่ครับขาวๆนะครับ ถ้าไม่ชุบมีดจะใช้งานไม่ได้ไม่แข็งครับ อันนี้เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับเป็นมีดเก่าทำใหม่ครับ เมื่อคมหมดก็เอามาทำการชุบนะครับ เดี๋ยวต้องมาเข้าเตาใหม่ครับ เล่มที่สองนะครับ เนี่ยครับถ้ามันเริ่มแดงเข้าเท่าที่ เดี๋ยวก็มาลงชุบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นมีดโต้นะครับปลายตัดนะครับ ส่วนเล่มต่อไปนี่เป็นมีดปลายแหลม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ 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 นี่ดูครับ
สวยดี
สวยครับ สวยละขาว คมขาวครับ
ขาวมากก็ไม่ได้
ขาวมากล้าวจะบอก
บิน เปาะ
1 เซนครับคมมีด1 เซนสม่ำเสมอครับทั่วนี่คือมืออาชีพครับ
ผมจะเปาะ
ถ้าปัดไม่ดีมันความงามของคมมันจะไม่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันต้องเป็นเหลืองยางบอลนะครับนี่รอยชุบประมาณ1 เซน เห็นแนวนะครับประมาณ1 เซนนะครับ นะครับ
กี้ตะกี้มันขาวแล้วเดี๋ยวนี้เข้าเตามันจะเป็น
ครับ เดี๋ยวนี้ ครับ เหลือง
เขียว
เขียว
เขียวโคมจะขาวเหลือง
ครับ ขาวเหลือง เหลืองยางบอล
เนื้อจะเขียว
เนื้อเขียวเนาะ
เนื้อเขียวมันก็เข้าเตาละ
นี่ครับเรียบร้อย เกือบเข้าที่นะครับ นั่นไม้อะไรครับ
อันนี้
ไ
ไม้ตาลเอาชุบน้ำ
ม้ตาลชุบน้ำ
ชุบน้ำ
อ๋อทุบปลายให้แตกอ๋อเพื่อเอาไปชุบน้ำ
ชุบไฟให้แตกเอา ปัดโคมให้มันสวย
ปัดคม ให้ได้อุณหภูมิเนาะให้สีสวยเนาะ
ให้สีสวย
สีสวยนี่ มันจะทำการปรับสีง่ายเนาะ ถ้าเอาชุบกับน้ำนี่จะปรับคมยากเนาะ ปรับคมยาก นี่ครับสองเล่มผ่านไปนะครับเล่มที่สามนะครับ
ยากนะแต่มันก็ใช้เวลาหน่อยมันก็ ทำ ถ้ามาระวังมันจะบินจะอ้างอะ
ไป
แตกจะเล่า
เอาเนาะ อันนี้มีดเล่มที่สามเดี๋ยวรอ ถ่านร้อนอีกนิดนึง ได้ทีนี้เล่มที่สามนะครับ เอาลงไปก่อน ลงไปก่อน ชุบน้ำ ครับ ชุบน้ำ ให้มันแข็งครับนี่ครับ นี่ครับสวยครับตัวนี้สวยเงาครับขาวครับ ขาวเกินก็ไม่ดีครับใช้ตัวนี้
บินเกิน
ก้านตาลนะครับก้านตาลทุบปรับคม
ปรับให้มัน
ไม่ตรงไหนที่มันขาวเกินไปก็
ปรับให้มัน
ปรับให้มันเหลืองครับ
ให้เหลืองให้มันเหลือง
ขาวไปไม่ดีครับมันจะร้าวมันจะหักมันจะบินครับแตกหัก สะเดาะได้ครับ ต้องแข็งแต่ไม่เปราะนะครับตัวนี้ ใช้ความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ นะครับแต้มจุดๆครับนี่ครับ ด้วยความละเอียดนะครับ พิถีพิถันนะครับพิถีพิถัน ไม่ได้ทำลวกๆนะครับตัวนี้คือทำด้วยฝีมือนะครับ ลุงคะต้นปันนะครับนี่ ครับ
ห่วง
ตำบลหนองน้ำนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ ใครอยากให้แกทำมีดอะไรก็มาปรึกษาแกได้ครับ คุยกันเองครับ คุยดีครับคุยดี <laughs> มาคุยกับแกได้ครับ มาถึงบ้านต้นปันก็ถามหาลุงคะครับช่างตีมีดสามห่วงครับได้รู้จักกันหมดครับ หรือง่ายๆคือบ้านสารฮีครับเขาว่าอย่างนี้ ก็หาง่ายหน่อยครับ
อ๋อเรียบร้อย
อันนี้ครับเดี๋ยวดูนะครับเรียบร้อยสามเล่มนะครับนี่เล่มสุดท้ายครับนี่เล่มสุดท้ายนะครับ นะครับคมนะครับให้ดูคมนะครับ แตกไปแล้วครับเราพูดเล่นนะครับพูดเล่นแกครับ <laughs> คุยเป็นมุกครับมุกแกครับตกแตก <laughs> ถ่ายคลิปเกือบจบตกแตกนี่เสร็จเลยนะ <laughs> นี่ครับให้ดูคมนะครับ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่ากันมีดนะครับ อันนี้สันมีดเขาไม่ชุบกันนะครับสันมีดไม่ชุบนะครับสันมีดทั้งสามเล่มนี่ไม่ชุบนะครับ ครับไม่ชุบนะครับ สันมีดนี่จะไม่ชุบนะครับ ตัวนี้ครับ ที่ชุบคือตรงนี้ครับคมมีดครับ ขาวเกินอย่างนี้มันจะทำให้ขาวเหลืองยางบอลนะครับให้มันเป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับขาวออกเหลืองๆนะครับ ครับเหลืองๆมีเคลือบๆนิดๆนะครับอย่างนี้ครับนะครับ ขาวแต่ไม่ถึงกับขาว เลยนะครับขาวออกเหลืองๆนิดๆนะครับ แบบนี้มันจะแข็งเหนียวนะครับแกบอกนะครับ ถ้าขาวเกินไปมันจะลั่นนะครับ มันจะลั่นได้ครับ ครับ มันจะลั่นได้ครับสำหรับ คลิปนี้
เข้าข้าง
ครับ
เข้า
สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะจบกรรมวิธีในการชุบมีดครับของลุงคะหรือสลาคะครับ ครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยววันหน้าคลิปหน้าจะพามาให้ลุง ครับสอนวิธีทำมีดครับเป็นคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ